กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตรย์ สปช.ของพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมอยู่ที่สภา แต่เป็นการประชุมกรรมาธิการ ว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารภายในสร้างภาพลักษณ์ ซึ่งจะมีการยกทีมกันไปที่จะพบปะพ่อแม่พี่น้องแถบตะวันตกครับ ไปที่เมืองกาญจน์ เพื่อที่จะไปเผยแพร่กิจการของสปช. ซึ่งคณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างภาพลักษณ์และการสื่อสารภายในนี้ สปช. ของพ่อแม่พี่น้องก็เป็นกรรมาธิการนำ อนุกรรมาธิการนำนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องประชุมมื้อนี้ก็เว้าถึงเรื่องการเดินทางไป ซึ่งจะต้องไปจัดเวทีเพื่อที่จะเผยแพร่กิจการของสปช.นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เช่นกันครับ ก็ได้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเรื่องการขับเคลื่อนการใช้ยางพาราไทยให้เป็นจริง อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องนี้ที่หยิบยกขึ้นมา เพราะว่าเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องส่วนหลายนี่กำลังประสบปัญหาเรื่องราคายางกันอยู่ ทางสภาปฏิรูปก็บ่ได้นิ่งนอนใจครับ หาลู่ทางหาแนวทางที่จะคิดอ่านในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องยางพารา หัวข้อที่ว่าขับเคลื่อนการใช้ยางพาราไทยให้เป็นจริง เพื่อให้ที่จะเป็นข้อมูลที่นำเสนอต่อภาครัฐ เป็นที่ทราบกันดีครับว่ายางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยทำรายได้ให้ประเทศเป็นจำนวนหลักแสนล้าน ถือเป็นอันดับหนึ่งของสินค้าเกษตร เป็นอันดับ 3 ของสินค้าส่งออกของไทย ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่ายางพาราตอนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกษตรกรกว่าล้านคน แล้วก็เป็นที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตยางติดอันดับหนึ่งของโลก มีพื้นที่ปลูกยางถึง 20 ล้านไร่ เปิดกรีดแล้ว 17.4 ล้านไร่ ผลผลิตในปัจจุบันมีปริมาณ 4 ล้านตันต่อปี ประเด็นสำคัญก็คือว่าราคาในปี 53 ถึง 54 ก็แตะอยู่เกินกว่า 100 ขึ้นไปต่อกิโล ปี 57 ราคาอยู่ที่ 51 บาท แต่พอมาช่วงปีนี้ราคาเข้าใจว่าจะตกต่ำค่อนข้างแรง เท่าที่มีตัวเลขอยู่ในมือนี่ก็ ตกลงมาอยู่แนวโน้มจะเหลืออยู่ ประมาณ36บาทต่อกิโลกรัม สาเหตุมันเกิดจากหยังเกิดจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยปัญหาเศรษฐกิจสภาพยุโรปอเมริการาคาน้ำมัน หรือปริมาณน้ำยางของโลกเพิ่มขึ้นเนื่องจากหลายประเทศหันมาทำการปลูก เพราะฉะนั้นแนวทางในการแก้ไขก็มี แนวทางที่เสนอผ่านระบบอยู่ว่า จะต้องมีแนวทางลดการผลิตเพิ่มสภาพคล่องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและตลาด และเพิ่มการใช้ยางในประเทศ หัวข้อที่สำคัญที่มีการอภิปรายที่มีการจัดเป็นสัมมนากันนี่ก็คือข้อเสนอ ให้เอายางพารานี่ มามีส่วนร่วมในการไม่มีส่วนผสมเพื่อเฮ็ดถนน ซึ่งจากการที่ติดตามข้อมูลเนี่ย มีความเป็นไปได้และมีการทดลอง และเฮ็ดมานี่ก็บ่น้อยกว่า 40-50 ปีแล้วครับเริ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระบบของการที่จะเอายางมา ผสมกับยาง มะตอยเนี่ยเพื่อจะเฮ็ดถนนนี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่น่าสนใจ รายละเอียดของการจัด เวทีผลจะเป็นประการใดเนี่ยก็สิสปช.ก็สิไปติดตามเอามาเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ